พรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD ของท่านองซานซูจีนี่จะต้องกลับมามีอำนาจอีกครั้งแน่นอน ส่วนรัฐบาลไทย ไปถือหางมินอ่องหล่าย มินอ่องหล่ายคือประชาชนคนพม่าเขาไม่เอา ซึ่งอารากันเขาก็เห็นด้วย คชินก็เห็นด้วย รัฐฉานทั้งหมดก็เห็นด้วย กะเหรี่ยงแดงกะเหรี่ยงคริสต์กะเหรี่ยงพุทธมอญ เห็นด้วยหมด นั่นคือการมองข้าม สถานการณ์ความอยู่รอดของมินอ่องหล่ายไปเรียบร้อยแล้ว คำถามที่ต้องวกมาที่รัฐบาลไทยรัฐบาลไทยตอนนี้ทำอะไรมะงุมมะงาหลาเรื่องอะไรอยู่ครับ การเปลี่ยนอำนาจ ในเมียนมาเกิดขึ้นแน่นอน 100% ถ้าไม่เกิดขึ้นรัฐบาลจีนไม่มีวันที่จะเชิญอดีตประธานาธิบดีเต็งเส่งไปเยือนจีนอย่างเป็นทางการ ต้องจับตาเรื่องนี้ครับ เขารู้อยู่แล้วว่า มินอ่องหล่ายไม่สามารถที่จะเอาชนะสงครามกลางเมืองครั้งนี้ได้ ถึงแม้จะพยายามซื้ออาวุธ ท่านสังเกตดูทำไมจีนแต่ก่อนขายอาวุธให้กับ SAC หรือกองกำลังของเมียนมาแต่2 ปีถัดมาก็คือปี 55 56 ไม่นับรวม 57 จีนยุติการขายอาวุธ ให้กับกองกำลังของมินอ่องหล่าย มินอ่องหล่ายต้องหันไปซื้ออาวุธ จากรัสเซียแทน เพราะจีนไม่ต้องการเป็นศัตรูกับกลุ่มชาติพันธุ์และคนพม่าเนื่องจากคาดหมายได้ว่า มินอ่องหล่ายแพ้แน่นอนจะไปสนับสนุนผู้แพ้ทำไมครับ จะไปอุ้มไก่ที่ไปชนและแพ้ทำไมนี่ทางการเมืองระหว่างประเทศของจีนเขาเดินไปแบบนี้แหละ คำถามคือ นายเศรษฐาทวีสินมางุมมางาราอะไรอยู่หรือจ้องแต่จะขายแผ่นดินประเทศไทยให้กับคนต่างชาติ กระทรวงต่างประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไปมุดหัวที่ไหน และผมก็ ต้องให้เครดิตกับสสพรรคก้าวไกลนะครับ ใครจะมาด้อยค่า ว่าสสพรรคก้าวไกล ลูกพี่โต้งลูกอาจารย์โต้งของผมอ่อนหัดทางการทูตผมไม่ได้มองอย่างนั้นครับ ผมมองว่าสสก้าวไกลที่ไปรับและเปิดโต๊ะพูดคุยกับอดีตสส ของพรรค NLD สสของพรรค สันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยนะ เป็นการเดินการเมืองที่แหลมคม เพราะคาดหมายได้ล่วงหน้าว่า พรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD ของท่านองซานซูจีนี่จะต้องกลับมามีอำนาจอีกครั้งแน่นอน ส่วนรัฐบาลไทย ไปถือหางมินอ่องหล่าย มินอ่องหล่ายคือประชาชนคนพม่าเขาไม่เอา ไม่ต้องไปถามถึงเมียนมาเราไปถามที่มหาชัยนี่ก็รู้ว่าคนเมียนมาเขาไม่เอาคนพม่าเขาไม่เอามินอ่องหล่ายเขาเกลียดเขารังเกียจเขาแค้นมินอ่องหล่าย แล้วกระทรวงต่างประเทศของไทยยังมางุมมางาหลายจะไปหนุนมินอ่องหล่ายอยู่ มันต้องคิดถึงอนาคตได้แล้ววันนี้จีนเขายังหนีออกจากมินอ่องหล่ายเลย จีนสัมพันธ์หมดนะครับ สัมพันธ์ทั้งกองทัพเมียนมาผ่านเต็งเสง สัมพันธ์ทั้งอารากันสัมพันธ์ทั้งโกงก้างสัมพันธ์ทั้งปะลอง สัมพันธ์ทั้งว้าสัมพันธ์ทั้งรัฐฉานเหนือและรัฐฉานใต้ สัมพันธ์ทั้งขชิน สัมพันธ์หมด แล้วไทยล่ะ ยังจะไปอุ้ม ก้นมินออนไลน์อยู่กระทรวงต่างประเทศต้องเปลี่ยนใหม่ได้แล้วครับ เปลี่ยนความคิดใหม่ได้แล้วต้องคาดการให้ได้ว่าใครชนะ เพราะเราอยู่ติดกับพม่า 2,400 กิโลเมตรเราหนีไม่ได้ เมื่อเราหนีไม่ได้เราต้องวางบทบาทของเราให้ balance ไม่ใช่ take side แต่มินออนไลน์อย่างเดียว บ้าแล้วกระทรวงต่างประเทศมัน take side มินออนไลน์อย่างเดียวไม่ได้มันต้องสัมพันธ์ไปหมด แล้วก็ขอให้กำลังใจสสพรรคก้าวไกลนะ ลูกอาจารย์โต้งของผมลูกท่านไกรศักดิ์นี่ แก้วตานี่ เดี๋ยวชื่ออะไรธนิสลานี่ ชุนหวันเนี่ย ทำดีแล้ว ทำต่อไป สร้างสัมพันธ์เปิดสัมพันธ์ส่วนตัว กับสสพรรค NLD ถ้าเปิดสัมพันธ์ได้เปิด เพราะ NLD จะมาเป็นผู้ก่อตั้งประเทศเมียนมาใหม่โดยใช้ชื่อว่าสหพันธรัฐเมียนมา นั่นแหละคือสิ่งที่ผม สรุปเรื่องสถานการณ์เมียนมาให้ท่านทั้งหลายฟัง เรื่องที่สองที่จะคุยกันก่อนจะไปเข้าเรื่องคนต้นคิดตายก่อน นั่นก็คือเรื่อง ของ การจัดซื้อจัดจ้าง ของกองทัพเรือ